ครับสวัสดีครับผมคิมพารวยเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมแนวทางฮานอยนะครับ3นอยนะครับ ในงวดวันที่นะครับ25เดือน3พ.ศ. 2564นะครับ รอบพิเศษนะครับ รอบปกตินะครับแล้วก็รอบ VIP นะครับเมื่อวานนะครับก็เข้าอยู่นะครับ ให้เด่น3ไปนะครับก็เข้ารอบปกตินะครับ เข้า38นะครับ ครับผมก็มาดูนะครับในงวดวันที่15นะครับ วันที่25นะครับ วิ่ง2นะครับวิ่งรูด2เน้น2นะครับ มี22นะครับ02นะครับ12นะครับ62นะครับแล้วก็82นะครับ สำหรับเลข3ตัวนะครับ เลข3ตัวก็มีนะครับ212 721 722 626 822นะครับวิ่งรูดนะครับเน้น2นะครับ ผมก็จะทวนให้อีกรอบนะครับ รอบ พิเศษปกติ VIP นะครับ3นอยนะครับวิ่งรูด2นะครับเน้น2นะครับ22นะครับ02 12นะครับแล้วก็62แล้วก็82นะครับสำหรับตัวเลขชุด3ตัวนะครับ ชุด2ตัวนะครับสำหรับตัวเลขชุด3ตัวนะครับมี2 1 2 7 2 1 7 2 2 6 2 6 8 2 2นะครับเน้นนะครับเน้นวิ่งรูด2นะครับผม ครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ